สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้สภาพงาม1ใน100เลยครับตัวนี้กับ nissan cefiro a33 นะครับ รถสวยสีพิเศษนะครับ Midnight Blue นะครับ ใส่ล้อเทียน่ามาเลยครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ 78,000 บาทนะครับ รถสวยน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ดูแลดีมากๆนะครับ ใครได้คันนี้ไปสุดจะคุ้มเลยครับ 78,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย คันนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อยเก็บงานมาทั้งคันนะครับ ช่วงล่างเช็คมาใหม่หมดนะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยสีสันสวยงามเต็มลำนะครับ 85%ได้นะครับ สีคันนี้สวยๆเบาะคู่หน้านี่คือปรับไฟฟ้านะครับ ตกแต่งลายไม้สภาพงามๆนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สีนี้สวยมากๆนะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ Midnight Blue นะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับ ก็คือน้ำเงินเข้มๆนั่นแหละครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานชอบความหรูหรา ชอบภายในชอบภายนอกของเซฟิโร่นะครับ จัดไปเลยครับ เรียกว่าสภาพดีคัดเกรดพรีเมียมมาให้สมาชิกนะครับ ซื้อจากพี่คนนี้ไม่ต้องเก็บงานแน่นอนนะครับ พี่คนนี้เชี่ยวชาญและคัดเซฟิโร่มานำเสนอแบบเน้นๆนะครับ จัดไปครับสภาพภายในงามๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายและขวา สีเงางามเงาฉ่ำนะครับ ขัดเคลือบไว้เรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆนะครับ ใครที่หานะครับ คันนี้งามมากๆนะครับ ภายในสวยนะครับ ไฟส่องสว่างขึ้นลง 4 ประตูครบนะครับ ไฟเพดาน 3 จุด เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสภาพงามจัดราคาดีสุดๆเลยนะครับ เดินหาเองไม่ได้ราคานี้ และจะต้องเก็บงานอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ แต่สำหรับคันนี้เรียกว่าไม่ต้องเก็บงานแน่นอนนะครับ กล้าการันตี กล้าบริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยคัดและเช็คมาอย่างดีนะครับคันนี้ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ราคาสภาพบอกเลยว่าแอดมินกล้านำเสนอการันตีว่าเนียนกริบทั้งคันนะครับ พี่คนนี้คัดรถสวยเช็ครถอย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับ ไม่ดีไม่นำเสนอ ไม่ดีไม่กล้าส่งต่อนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบเซฟิโร่หรือดูไม่เก่งคัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ พี่คนนี้แหละครับ ถือเป็นกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่ของช่องผมเลยครับ ขายรุ่นเดียวนะครับ รุ่นอื่นไม่ขายต่อให้มีรถ มือสองเยอะแยะหลายรุ่นหลายแบรนด์ก็ไม่ขาย ขายแค่รุ่นเดียวครับ ชอบและรักนะครับ เก็บงานมาอย่างดีที่สำคัญคือเขาคัดรถสวยมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เรียกว่าสุดคุ้มแน่นอนไปคัดเองในตลาดหรือในอินเทอร์เน็ต มีปวดหัวแน่นอนนะครับเซฟิโร่ถ้าคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเจ็บทุกคันครับบอกเลย ถ้าคันนี้ไม่เจ็บแน่นอนนะครับ แม้กระทั่งผม ถ้าผมจะซื้อเซฟิโร่ผมก็ให้พี่เขาหาให้เลยครับ ผมไม่ต้องไปเลือกเองให้ปวดหัว ไม่ต้องมาเช็คเองให้เปลืองตัว รับรองว่าสุดคุ้มมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ